สวัสดีครับ เบียร์จากร้านตำราเรียนตัดเสื้อสตรีและเสื้อเด็กชุดนพเก้าอาจารย์เจรพันธ์โสภโณนะครับ ตอนนี้เบียร์อยู่ที่ปั๊มปตทถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ก็กำลังจะเดินทางเข้าซอยสุขสวัสดิ์สามสิบนะครับ เพื่อไปส่งมอบนะครับตำราเล่มที่ สิบสอง เรื่องหมวก ห้าสิบ แบบให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าหลายท่านดูถึงตรงนี้ก็อาจจะสงสัยว่า อ้าวตำราเล่มหมวกเล่มที่ สิบสอง มีจำหน่ายด้วยหรือนะครับ ก็ต้องบอกว่าณวันนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเล่ม Limited Edition นะครับ อาจารย์เจรพันธ์ท่านทำมาจำกัดนะครับ มีแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เล่มนี้ที่จะมาส่งมอบนะครับ ก็เป็นเล่มล็อตสุดท้ายด้วยนะครับ ก็นี่นะฮะ ใส่กล่องให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ดูนะครับ โอ้โห แน่นมากนะครับ หนามาก ก็กำลังจะไปส่งมอบนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ จองมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ก็เกือบ สาม เดือนแล้วนะครับ ที่ลูกค้าจองแล้วก็ รอนะครับ เล่มนี้มานะครับ ซึ่งลูกค้ายังไม่สะดวกรับนะครับ ทางร้านก็เลยเก็บไว้ให้นะครับ แล้วลูกค้าเพิ่งจะแจ้งว่าสะดวกรับในวันนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก นะครับ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปส่งมอบนะครับ ก็เหลืออีกแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็ดีใจนะครับที่จะได้ส่งมอบตำราเล่มสุดท้ายให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าหลายท่านที่ยังไม่มีตำราเล่มนี้แล้วยังอยากได้นะครับ ก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีลูกค้าหลายท่านที่ inbox เข้ามาในเพจ Facebook ของเรานะครับ ว่า อยากให้ทำตำราเล่มนี้ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าอยากนำไปตัดหมวกนะครับ ทาง ห้าสิบ แบบนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาได้นะครับ แล้วเมื่ออาจารย์เจรพันธ์ท่านตัดสินใจที่จะทำตำราเล่มนี้อีกครั้งเมื่อไหร่ ทางเราก็จะได้รีบจัดส่งให้กับลูกค้าที่จองไว้ก่อนนะครับ แต่ณวันนี้นะครับยังไม่มีความชัดเจนจากอาจารย์เจรพันธ์ว่าจะให้ทำตำราเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าลูกค้าอยากได้แจ้งได้นะครับ แต่ว่าถ้าตำราเล่มนี้อาจารย์ท่านทำเมื่อไหร่ก็จะรีบแจ้งลูกค้าที่จองเอาไว้ทันทีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนตำราเล่มนี้เล่มที่ สิบสอง บวก ห้าสิบ แบบนะครับ จนวันนี้หมดสต็อกนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ซึ่งเบียร์ก็หวังว่านะครับตำราเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าทุกท่านที่ซื้อไป แล้วอยากนำไปตัดหมวกนะครับ ไม่ว่าจะตัดหมวกให้ตัวเอง ตัดหมวกขายหรือตัดหมวกให้ลูกนะครับ เพราะว่าเล่มนี้มีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงนะครับ แม้ว่าเด็กอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งอาจารย์ท่านทำมาประกอบกับเล่มที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งสองเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่ตัดเสื้อให้เด็กอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนนะครับตำราเล่มนี้มานะครับ แล้วถ้ามีเมื่อไหร่สัญญาว่าจะรีบมาแจ้งแน่นอนนะครับ ส่วนปัจจุบันนี้มีจำหน่ายเพียงแค่ตำราเล่มที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ที่เป็นชุดนพเก้านะครับ ก็ยังมีไม่ครบนะครับ ถ้ามีครบเมื่อไหร่ก็จะคอยแจ้งลูกค้าให้ทราบเมื่อนั้นแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเบียร์ขอตัวเดินทางเข้าซอยสุขสวัสดิ์สามสิบ เพื่อไปส่งมอบตำราเล่มนี้ให้กับลูกค้าท่านสุดท้ายก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ